สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตัวละครอาเนี่ยน ญาติผู้น้องของเชวียนหยวนจวนซู นางจะเป็นตัวร้ายฝ่ายหญิงหรือไม่ ในนิยายและซีรีส์เรื่องลำนำรักเทพสวรรค์ภาค2คลิปนี้มีคำตอบค่ะ โดยตัวละครอาเนี่ยน นางมีนามเต็มๆว่าเกาซินเนียน เป็นบุตรีคนที่สองของจักรพรรดิเกาซิน ถือกำเนิดมาจากนางสนม เพียงคนเดียวของจักรพรรดิ นางเติบโตขึ้นมาอย่างดี ภายใต้บารมีของผู้เป็นบิดา อาเนียนจึงใช้ชีวิตอยู่บนกองเงินกองทอง และความรักของปวงประชามากมาย ชีวิตของอาเนียน นางคิดสิ่งใด ก็จะได้ในสิ่งนั้นมาครอบครองอยู่เสมอ แต่แล้ววันหนึ่ง เมื่อนางได้พบกับเหวินเสี่ยวลิ่วที่อาศัยอยู่ในตำบลชิงซุย เพราะความดื้อรั้นที่ตัวอาเนียนต้องการจะติดตามญาติผู้พี่อย่างจวนซูมาทำงาน อาเนียนนั้นเป็นคนที่ใจร้อนและเอาแต่ใจอยู่แล้ว เมื่อเหวินเสี่ยวลิ่วได้เข้ามาวุ่นวายในชีวิตของนางหลายครั้ง นางก็เลยพยายามที่จะยกตนข่มท่าน ให้ตนนั้นดูสูงส่งที่สุด และใช้คำพูดดูถูกเหวินเสี่ยวลิ่วอย่างรุนแรงด้วย ต่อมาเหวินเสี่ยวลิ่วหรือนางเอกที่อยู่ในร่างผู้ชาย ก็ได้รับพระราชโองการจากพ่อของนางให้เข้ามายังเขตภูเขาเบญจเทวะ เพราะว่าจักรพรรดิเกาซิน พอจะรู้แล้วว่าเหวินเสี่ยวลิ่วนั้นมีความเกี่ยวข้องกับบุตรีคนโตของเขาที่หายตัวไปเมื่อหลายสิบปีก่อน การเข้ามาในเขาเบญจเทวะครั้งนั้นของตัวนางเอกทำให้อาเนียนโกรธไม่น้อย ยิ่งเหวินเสี่ยวลิ่วได้รับความชื่นชอบจากบิดาของนางมากขึ้น อาเนียนก็ยิ่งไม่พอใจ และไม่ชอบหน้าเหวินเสี่ยวลิ่ว หลายวันให้หลัง อาเนียนก็คิดหนักขึ้น เมื่อถูกเหวินเสี่ยวลิ่วทักว่า เขาจะไม่แต่งงานกับนางอย่างแน่นอน การแต่งงานอย่างนั้นหรือ แค่คำเดียวก็ทำให้อาเนียนนั่งคิดอย่างหนัก นางกินข้าวไม่เต็มอิ่ม นอนไม่อาจข่มตาหลับ เสด็จพ่อจะให้นางแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ได้อย่างไร เมื่อตกดึก นางก็แอบไปฟังข้างห้องพระบิดา และได้ฟังประโยคต่างๆ มันก็ยิ่งทวีคูณ ความคิดหนักและความเจ้าสงสัยของนางมากขึ้น แต่แล้วสุดท้ายเรื่องนี้ก็จบลงอย่างน่าตกใจ เพราะนอกจากบิดาจะไม่ให้นางแต่งงานกับเหวินเสี่ยวลิ่ว บิดายังได้ประกาศเปิดตัว บุตรีที่หายตัวไป หรือก็คือพี่สาวของอาเนียน ซึ่งเจ้าหนุ่มหน้าหวานที่มีชื่อว่าเหวินเสี่ยวลิ่วคนนั้น ก็คือพี่สาวของนางที่ปลอมตัวเป็นชาย อาเนียนที่เป็นบุตรีคนเดียวมาตลอดหลายสิบปี อยู่ดีๆวันหนึ่งกลับมีพี่สาวปรากฏตัวขึ้น อาเนียนย่อมไม่อาจยอมรับได้ ยิ่งพี่ชายจวนซูของนางให้ความสำคัญกับตัวของนางเอกมากกว่าอาเนียน นางก็เริ่มแข็งกร้าวต่อต้านและไม่ยอมรับนางเอกเป็นพี่สาว แถมนางยังได้ก่อเรื่องสุดแสบขึ้นอีกด้วย แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนัก ถึงแม้ว่าอาเนียนจะเป็นคนที่เอาแต่ใจ แต่นางก็เป็นสตรีที่เชื่อฟังบิดาและญาติผู้พี่ของนางเป็นที่สุด อาเนียนไม่แม้แต่จะอ้าปากต่อต้านเมื่อได้รับคำสั่งห้ามจากพี่ชาย ต่างจากนางเอกที่คิดอะไรก็จะพูดออกมา เป็นคนเอาแต่ใจลึกๆ และไม่ค่อยเชื่อฟังคนสักเท่าไหร่ ถือเป็นเรื่องที่แตกต่างกันของสองพี่น้องหญิงในดินแดนเกาซิน และอาเนียนนะคะ ก็ไม่ใช่นางร้ายในเรื่องนะ เพราะว่านางร้ายของนิยายเรื่องนี้ เป็นบุตรีจากตระกูลชื่อสุยแล้วก็บุตรีจากตระกูลฝางฟางนะคะ ส่วนอาเนียนก็เป็นเพียงตัวละครหญิงที่เอาแต่ใจ และมาเพื่อสร้างสีสันให้กับเรื่องราวเท่านั้น นอกจากน้องจะเป็นญาติผู้น้องที่มีความสำคัญในการรวบรวมแผ่นดินของจักรพรรดิจวนซูมากที่สุดแล้ว นางก็ยังเป็นน้องสาวที่นางเอกรักมากด้วย ถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลามากหน่อยกว่าที่พี่น้องคู่นี้จะกลับมาคืนดีกันได้ เรียกได้ว่าก็ลำบากพอตัวเลยนะคะ และคลิปนี้ก็มีเนื้อหาประมาณนี้ค่ะ ส่วนคลิปหน้าอาจจะมีเรื่องราวดีๆอะไร ที่จะเอามาเล่ากล่าว ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ